เปิดตัว Avatr สิบสอง สองพันยี่สิบหก Four-LiDAR Edition ที่มีระบบ Huawei เอส สี่ และ HarmonyOS Cockpit ห้า ทำให้เป็นรถซีดานพรีเมียม ที่น่าติดตามอย่างยิ่งในตลาดรถไฟฟ้า ด้วยการอัด LiDAR มาถึง สี่ ตัวและระบบขับขี่อัจฉริยะที่เต็มรูปแบบทำให้รถนี้เป็นการตอกย้ำจุดยืนในการเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยี และท้าชนกับคู่แข่งในตลาดรถซีดานไฟฟ้าพรีเมียม Avatr ได้ประกาศเปิดรับจองล่วงหน้าสำหรับ Avatr สิบสอง Four-LiDAR Edition ซึ่งเป็นรถซีดานขนาดกลางถึงใหญ่รุ่นปรับปรุงใหม่ ซึ่งมีให้เลือก หก รุ่นย่อยที่จะเปิดตัวในวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมนี้ ด้วยการอัดเซ็นเซอร์ LiDAR สี่ ตัวทำให้รถนี้มีความมั่นใจมากขึ้นในการขับขี่ และควบคุมรถ จุดอัปเกรดที่โดดเด่นของ Avatr สิบสอง Four-LiDAR Edition คือการติดตั้งเซ็นเซอร์ LiDAR สี่ ตัว ซึ่งรวมถึง LiDAR แบบ เก้าสิบหก ลายหนึ่งตัวที่กันชนหน้า และ LiDAR แบบ Solid State ความแม่นยำสูงอีก สาม ตัวที่บังโคลนหน้าและกันชนหลัง ซึ่งจะทำงานร่วมกับระบบขับขี่อัจฉริยะ Huawei Qiankun ADS สี่ ที่ได้รับการอัปเกรดใหม่ ทำให้รถมีความปลอดภัย และความมั่นใจมากขึ้นในการขับขี่ รถ Avatr สิบสอง ใหม่นี้ยังมาพร้อมกับระบบช่วยจอด Parking Valet Assist วี พี ดี สองจุดศูนย์ ซึ่งช่วยให้การจอดรถง่ายขึ้น และมีความปลอดภัยมากขึ้น พร้อมกับฟังก์ชันใหม่อื่นๆ เช่น Vitality Wellness Cabin ห้องโดยสารเพื่อสุขภาพที่ช่วยให้คุณสบายและสุขภาพดีขึ้นในการขับขี่ พร้อมกับฟังก์ชัน In Situ Turn การเลี้ยวในที่แคบและ Master Drift Mode โหมด Drift ที่ช่วยให้คุณสามารถควบคุมรถได้อย่างลงตัวและมีความสนุกสนานในการขับขี่ ด้านดีไซน์และมิติตัวถังตัวรถมีความยาว ห้าพันยี่สิบ มิลลิเมตร ความกว้าง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า มิลลิเมตร และความสูง หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ มิลลิเมตร หรือ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร มีระยะฐานล้อ สามพันยี่สิบ มิลลิเมตร ซึ่งมีล้อลาย SWIRLBLADE ใหม่ เป็นตัวเลือกทำให้รถมีรูปร่างที่น่าสนใจ และมีความเป็นเอกลักษณ์ ด้านหลังของรถไม่มีกระจกบานหลังแบบทั่วไป แต่ใช้กระจกมองหลังแบบดิจิทัลเพื่อแสดงภาพแทน ซึ่งทำให้รถมีรูปร่างที่น่าสนใจ และเป็นเอกลักษณ์ พร้อมกับสปอยเลอร์หลังแบบยืดหด ได้อัตโนมัติติดตั้งมาให้ด้วยทำให้การขับขี่มีความปลอดภัยมากขึ้น ภายในและระบบอินโฟเทนเมนต์ห้องโดยสารของ Avatr สิบสอง ใหม่นี้ มีแผงหน้าปัดแบบเดิม ถูกแทนที่ด้วยหน้าจอ สี่ เค แนวนอนขนาด สามสิบห้าจุดสี่ นิ้ว ซึ่งจะแสดงภาพจากกระจกมองข้างและข้อมูลการขับขี่ พร้อมกับหน้าจอควบคุมกลางขนาด สิบห้าจุดหก นิ้ว ที่ใช้ระบบปฏิบัติการ HarmonyOS Cockpit ห้า ของ Huawei ซึ่งมีความสามารถในการเชื่อมต่อ ห้าจี การจดจำเสียง สี่ โซน การควบคุมด้วยท่าทาง การจดจำใบหน้า การควบคุมระยะไกลผ่านแอปมือถือ ระบบตรวจสอบสิ่งมีชีวิตในรถ และระบบจำลองเสียงเครื่องยนต์ Avatr สิบสอง รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ทุกรุ่น จะได้รับระบบเครื่องเสียง Meridian ยี่สิบห้า ลำโพง เป็นมาตรฐาน ซึ่งทำให้คุณสามารถสัมผัสเสียงเพลงที่ออกเสียงดี และมีความลื่นไหล พร้อมกับระบบปรับอากาศ สี่ โซน ที่ช่วยให้คุณสบายและสุขภาพดีขึ้นในการขับขี่ ระบบขับเคลื่อนและระยะทาง Avatr สิบสอง ยังคงมีให้เลือกทั้งแบบ อี วี ใช้เครื่องยนต์ปั่นไฟ และแบบ อี วี ไฟฟ้าล้วน ซึ่งทำให้คุณสามารถเลือกแบบขับเคลื่อนที่เหมาะสมกับต้องการของคุณได้ รุ่น อี วี ใช้ระบบ Kunlun EXTENDEDRANGE ที่ใช้เครื่องยนต์ หนึ่ง ห้า ที กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยสิบห้า กิโลวัตต์ เป็นเครื่องปั่นไฟพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้ามีกำลังสูงสุด สองร้อยสามสิบเอ็ด กิโลวัตต์ สามร้อยสิบ แรงม้า และแบตเตอรี่ถูกอัปเกรดเป็น ห้าสิบสอง กิโลวัตต์อาทำให้วิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนได้ สามร้อยห้าสิบหก กิโลเมตร ซี ที ซี และมีระยะทางรวม น้ำมันไฟฟ้า หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตร ซึ่งเป็นการอัปเกรดใหญ่ที่ทำให้รถนี้มีระยะทางที่ยาวขึ้นและปลอดภัยมากขึ้น รุ่น อี วี ไฟฟ้าล้วน มีทั้งแบบมอเตอร์เดี่ยว ขับเคลื่อนล้อหลัง และมอเตอร์คู่ ขับเคลื่อนสี่ล้อ ซึ่งมีกำลังและระยะทางที่แตกต่างกันทำให้คุณสามารถเลือกแบบขับเคลื่อนที่เหมาะสมกับต้องการของคุณได้อย่างง่ายดาย Avatr 12 Four-LiDAR Edition จึงเป็นการตอกย้ำจุดยืนในการเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยี และท้าชนกับคู่แข่งในตลาดรถซีดานไฟฟ้าพรีเมียมด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัย และระบบขับขี่อัจฉริยะที่เต็มรูปแบบทำให้ Avatr 12 เป็นรถซีดานที่น่าติดตามและสนใจอย่างยิ่ง แหล่งที่มา คานุสเทเนอร์ เอช ที ที พี เอส colon slash slash canustener com slash สองศูนย์สองห้า slash หนึ่ง ศูนย์ slash หนึ่ง เก้า slash สองศูนย์สองหกขีด Avatr ขีดหนึ่ง สองขีด four ขีด LiDAR ขีด edition ขีด pre ขีด orders ขีด open ขีด featuring ขีด Huawei ขีด dash ขีด c ขีด and ขีด harmonious ขีด cockpit ขีด ห้า slash